สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและแม่น้ำใสสะอาด สองพี่น้องที่นิสัยแตกต่างกันสุดขั้ว คีรัน เด็กชายผู้ใจดีมีเมตตาและชอบช่วยเหลือผู้อื่น การัน เด็กชายผู้โมโหง่าย เห็นแก่ตัว และไม่สนใจความรู้สึกใคร แม้ว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องกัน แต่คีรันมักจะถูกการันกลั่นแกล้งเสมอ ข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ข้าต้องการในสิ่งที่ข้าต้องการ แต่คีรันไม่เคยโกรธตอบ ข้าเชื่อว่าความดีจะนำพาความสุขมาให้เราเสมอ วันหนึ่งผู้เฒ่าผู้ศักดิ์สิทธิ์เดินทางมาที่หมู่บ้าน ลูกเอ๋ย เจ้าต้องการรู้ว่าสมดุลและความทุกข์ที่แท้จริงอยู่ที่ไหน เจ้าจงเดินทางไปยังยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ สองพี่น้องตัดสินใจออกเดินทางไปพร้อมกัน แต่เส้นทางขึ้นเขานั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ขณะที่พวกเขาเดินไปตามเส้นทาง พวกเขาก็พบกับสะพานไม้เก่าที่เกือบจะพัง ด้านล่างคือแม่น้ำ เราต้องข้ามมันไปให้ได้ คีรันตัดสินใจช่วยซ่อมสะพานก่อนที่ข้ามไป เพื่อให้คนอื่นสามารถใช้สะพานนี้ได้ในอนาคต หากข้าทำสิ่งดีๆไว้ให้ผู้อื่น ข้าจะรู้สึกสุขใจ แต่การันหัวเราะและพูดว่า เฮ้ย เสียเวลา ข้าจะข้ามไปก่อน เขารีบกระโดดข้ามไปโดยไม่สนใจสะพานจะพัง และแล้วไม้กระดานก็หักลง การันตกไปในแม่น้ำ แต่คีรันรีบช่วยพี่ชายขึ้นมาจากน้ำ การันตกใจ เจ้า เจ้าช่วยข้าทำไม ข้าเคยแกล้งเจ้ามามากแท้ๆ คีรันยิ้มและพูดว่า เพราะท่านคือพี่ของข้า และความดีของเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้อื่น ถ้ำแห่งความมืด พวกเขาเดินต่อมาจนถึงถ้ำแห่งความมืด ผู้เฒ่าเคยกล่าวไว้ว่า ถ้ำแห่งนี้สะท้อนความคิดที่แท้จริงของเจ้าออกมา เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในถ้ำ สิ่งที่พวกเขาคิดอยู่ในใจปรากฏภาพรอบด้านของพวกเขา คีรันเห็นแสงสว่างเสียงหัวเราะของเด็กๆ และภาพของครอบครัวที่อบอุ่น แต่การันกลับเห็นเปลวไฟ เงาสีดำ และเสียงกรีดร้อง นี่ นี่มันอะไรกัน การันหวาดกลัว คีรันหันมาพูดกับพี่ชาย เออ เจ้ารู้หรือไม่ สิ่งที่เจ้าคิดในใจจะสร้างโลกของเจ้าเอง กาลันเริ่มเข้าใจ นรกที่เขาเห็นนั้นเป็นผลจากความโกรธและความเห็นแก่ตัวของเขาเอง และแสงสว่างของข้าคือผลจากความเมตตาและความรักที่มีค่าต่อผู้อื่น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นเขาพบกับผู้เฒ่าอีกครั้ง ตอนนี้เจ้าทั้งสองได้เรียนรู้แล้วว่าสวรรค์และนรกอยู่ที่ใด กาลันคุกเข่าลงและร้องไห้ ข้า ข้าเข้าใจแล้ว นรกไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่มันอยู่ในใจข้า และสวรรค์ก็อยู่ในใจของคิรันเสมอ เพราะเขามีความรักและความเมตตา ผู้เฒ่ายิ้มและกล่าวว่า ใช่แล้วลูกเอ๋ย สวรรค์ไม่ได้อยู่บนฟ้า และนรกไม่ได้อยู่ใต้ดิน แต่มันอยู่ในจิตใจของเจ้าเอง หลังจากการเดินทางการันก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เขากลายเป็นคนที่ใจดีขึ้นและเริ่มช่วยเหลือคนอื่น ข้าจะสร้างสวรรค์ในใจของข้าเอง คิรันยิ้มและพวกเขากลับไปยังหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ และตำนานของสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจก็ถูกกล่าวขานไปตลอดกาล แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ สวรรค์และนรกไม่ได้อยู่ไกล แต่ขึ้นอยู่กับความคิดและการกระทำของเราเอง หากเรามีความเมตตา เราก็จะพบความสุข ไม่ว่าจะที่ไหน การเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เสมอ หากเราตั้งใจจริง คืนนี้ก็ขอให้เด็กๆนอนหลับฝันดี และจงจำไว้ว่าสวรรค์อยู่ในใจของเราทุกคนเสมอ